ร่างกายของหลินฟานยังไม่แข็งแรงพอ วิ่งแค่นิดเดียวก็หอบแล้ว ไม่ ออกกำลังกายหน่อยคงช่วยได้ ปล่อยฉันนะ อะไรน่ะ หยุดร้องแล้วน่า เธอแต่งตัวสวยมากลางดึกดื่นแบบนี้ก็เพื่อยั่วยวนผู้ชายหรือไง ฉันต้องทำให้เธอสิ่งที่ต้องการเอง ถ้าเธอทำให้ฉันมีความสุข ฉันอาจจะไว้ชีวิตเธอก็ได้นะ คุณทรงเพิ่งมาถึงที่นี่ เธอต้องทำให้เขามีความสุข แล้วก็รู้สึกยินดีต้อนรับด้วยล่ะ เราได้เล่นสนุกกับเธอต่อยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับฉันด้วย ไม่ ปล่อยฉันไปเถอะได้โปรด ไม่ ทำไมฉันต้องเจอเรื่องร้ายแบบนี้ด้วย ต้องเป็นลางร้ายกลับมาทำร้ายฉันแน่นอน ไม่นะ ไม่ พี่ยิงเจ๋อช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย อ้า ฮะ คุณทรง โอ้ นางบ้ามาจากไหนกันเนี่ย อยากร่วมวงกับฉันหรือไง เฮ้อ น่าสนใจ เรื่องตัวเองวะนี่ จับ ผลัก อ้า อ้าย เข้ามา เตะ บ้าชิบ เออ อ้า คนที่ปกป้องฉันจากอันตรายเป็นสาวที่สามารถอัดผู้ชายพวกนั้นจนเละได้ แม้ว่าเธอจะผอมบาง แต่เธอกลับรู้สึกปลอดภัยมาก สวมเสื้อแล้วลุกขึ้นไปหาตำรวจซะ ก้าวออกมา เดี๋ยวก่อน คุณคือ ฮะ แล้วฉันก็ได้เห็นหน้าของเธอ หลินฟานนางบ้า ก่อดราม่าอีกแล้ว แต่กำพลาสติกต่อให้สวยแค่ไหนพี่ยิงเจ๋อก็ไม่มีวันชอบเธอไม่มีวัน และยังอาย เธอดูอ่อนโยนและงดงาม มีใบหน้าที่ชายหนุ่มในอินเทอร์เน็ตชมว่าน่ารัก โลกนี้ผู้หญิงหลินฟานอีกพันคนผู้ชายตาบอดหรือไง ยอมเป็นคนโง่เพื่อเธอ เธอเป็นแค่สมองกลวง และชิงเจ๋อของเรานั่นแหละ นางโง่นั่นสร้างเรื่อง เราสมาชิกแฟนคลับอันตี้หลินฟานจะปกป้องไม่ให้หลินฟานและผู้ติดตามของชายมาสร้างเรื่อง ทุกอย่างที่เราทำก็เพื่อชิงเจ๋อ เราจะต้องกันยายแม่นั่นดราม่าออกจากพี่ชิงเจ๋อด้วยพลังทั้งหมด ใบหน้าที่ฉันเกลียด ฮึม หลินฟาน ลืมตา อะไรกัน เธอสามารถล้มพวกเราได้ สวมเสื้อแล้วโทรหาตำรวจ ล้อเล่นหรือเปล่า ฮะ ไอ้พวกบ้าในทางยำหนี เธอไม่ใช่ผู้หญิง เด็กผู้หญิงแล้วแน่ เตะ เออ ผลัก ฉันพลาดไปครั้งหนึ่ง แค่ครั้งที่สองฉันไม่พลาดแน่ อย่าเก็บหัว หรือไอ้หนูของนายไว้เลือกสิ ไว้ชีวิตฉันเถอะ ขอร้อง ขอร้อง ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ไม่ ตอนนี้รู้ตัวแล้วเหรอว่าผิด ก่อนหน้านี้ทำอะไรไว้ล่ะ ช่วยด้วย ไม่ เธอดูน่ากลัวและไร้ความเมตตา แต่ถ้าทำแบบนั้น ทำให้ฉันระบายความโกรธไปเลย ก็จบแล้วครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย